งวดนี้เนี่ยคืออาจารย์ป้อมเนี่ยได้มา392แล้วก็83งวดนี้เนาะงวดนี้คือเพิ่นนอนฝันที่บ้านโน้นนะครับผมเนาะจะแปลได้ไงบุนี่ เนาะ แมนเพิ่นก็บอกว่ายังได้เพิ่นก็มั่นใจว่าตัวนี้ตัวเดียวกับมาเนี่ยคือเก่าเพราะว่าเพิ่นฝันเนี่ย มักจะแม่นคืนแรกงวดที่แล้วก็ฝัน370เนาะฝันคืนแรกที่อยู่โน่นก็คืนแรกเพิ่นมักสิแม่น คืนแรกมักจะแม่น นะครับมักจะแม่นแล้วมาวันเนี้ยก็มาคืนแรก เออ เออ เออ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 จักบาสโอ้อารมณ์ดีนะมา เออใช่ แต่ที่บอกว่า37ไอ้392กับ83แกบอกงี้นะ392อย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้นะแปลว่าไงปะแปลว่ากลับ จับคู่ คือหางเดียวจบเข้า นะครับ
งวดวันที่31
31นะครับ31 ที่จะถึงนี่แหละครับผมแล้วจับตาอยู่นะเลขฝันคืนแรกมักจะแม่น นะครับ นะครับผมนะนักว่าค้ากองไฟ